สวัสดีครับ มาอยู่กับไบค์คนเดิมนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมปั่นจักรยาน obby กัน โอเค คราวนี้เราก็มา เพิ่งเริ่มเล่นมาดูกัน โอ้ เคยผ่าน obby แบบ map พวกนี้มาแล้ว เคยแต่ว่า เล่นชำนาญอยู่แต่เราตายแล้ว โอเค ขึ้นไม่ได้แล้วก็กระโดด คือมันจะเป็นพวกจักรยาน obby นะครับ เราเราเราเออเอาเอาเอากระโดดไม่ได้ตาย อันนี้ใช่ไหมโอเคไปครับ ไปต่อนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ชืบ ผ่านมาเลยปึ้ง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  ครับผ่านมาแล้วนะครับ ปึ้งผ่านไปแล้ว เฮ้ยอือฮืออือฮือเออเฮือตาย เยี่ยม very good ไม่มีเร่งความเร็วด้วยอือหือ เอาไม่ได้เร่งความเร็วไปเลยเฮือ มาแล้วครับลงมาแล้วก็ปึ๊บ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  โอ้โหมันเร็วไปอ่ะ ก็ขับดีกว่าไหม ปึ๊บ โอเค เราไม่ได้ดูตรงนี้เรายังไม่ได้มาตรงนี้โอ้ เอื้อเดี๋ยวหยุดหยุดไม่หยุดด้วยไปแล้ว มาแล้วครับ มันยากเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะโอเคอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะไม่ผ่าน ค่อยๆแล้วกัน เออมันเป็นของขวัญเหรอโอเครับของขวัญได้ด้วย ของขวัญอยู่ เราก็ต้องค่อยๆขับปึ้งปึ๊บ ปึ๊บโอเคเรากระโดดได้ มาค่อยๆ ปึ๊บ ปึ๊บ เออไม่ผ่าน เออมันจะยากไปไหมครับทุกคน มาดิมาซิมาซิ ปึ๊บ โอเคโอเค เราก็ต้องไปกันต่อ ค่อยๆค่อยๆเออ มันการขี่จักรยานสนุกขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บโอเคหยุดหยุดก่อน ต้องกระโดดไปที่ป้ายหลุม โอเคเพื่อหยุดรถอ่า มีป้ายหลุม อ๋อมันเริ่มตาใหม่อ๋อมันมีเป็นตาด้วย อ้าวเริ่มแล้วนี่ว่ะ ไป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 ด่านใหม่ด่านใหม่ <coughs> เค เคไม่รอดเออ เก็บเก็บไปไปไป ซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ไหมอันนี้ ขวา ซ้าย ไป ไม่รอด เออ ไปก่อนเร็ว เราตายอีกแล้ว ซ้าย ขวา คือเราต้องมาขวาเลยอะโอเค มามามาแล้วพะ เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว ต้องได้ ซ้ายแล้วไปขวาเลย ซ้ายไปขวาเลย แล้วก็โอ้ต้องกระโดดได้ด้วยไม่ใช่ดิเราก็สามารถกระโดดได้แล้วเดิมเอา กระโดดนั้น จากนั้นเอาไม่ได้โดน ปึ๊บ เออ เออผ่านเอาไม่ผ่าน ทำไมครับ กระโดดไปแล้ว เย้ checkpoint ฮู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 มีเมฆ ไปกันเลย ไปกันแล้วนะครับปึ้ง ว้าวแล้วแล้วจุดมุ่งหมายมันอยู่ไหนจุดมุ่งหมายมันอยู่ไหนจุดมุ่งหมายมันอยู่ไหน ข้ามมาแล้วเราข้ามมาแล้วเลยเราข้ามมาเลย เฮือ จุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้ ก็ต้องมาเริ่มใหม่นี่ กระโดดข้ามไปเลยไม่ได้หรอ โอเค checkpoint ปึ๊บ ชึบปึ๊บ checkpoint อีกรอบ อือ มันครับทุกคนอ้า กำลังสนุกอยู่เลยนะ อ่ะ แล้วก็เป็นอะไรของเราเนี่ย กระโดดมาตรงนี้แล้วก็วงแหวน ข้าม โอ้ชน หัวโนไหมนะ กระโดด โดดสิ ไปแล้วครับ โอเค รอด อืม ไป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  โอเคให้ยืนมันบรรทัดนี้แล้วก็ไปแล้วครับ ขึ้นมา มันต้องให้เรากระโดดใช่ไหม <coughs> เราไม่รู้ว่า มีเป็นแบบให้กระโดดกระโดดกระโดด เราต้องหยุดนิ่งอ่ะ เฮ้ยเอาผ่านด้วย ปุ๊บ โอเคโอเคเดียว กลับมาไม่ได้ ระดับของก่อนนะ เคลมให้เรียบร้อยอะ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยว ปึ๊บอ๋อเรากระโดดได้แล้วอ๋อ โอเค ให้เรากระโดดให้ตรงเป้าโอเคมา ไป อืมไปล่นลงรู ไปล่นลงรู ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บกระโดด ห้ามตายนะห้ามตายนะฮือตายแล้ว ไปอีก ไปเริ่มใหม่อีก โอ้โห โอ้โหกระโดดไม่ตรงจบกันจบกัน ปึ๊บ คนมันจะไม่ผ่านด่านนี้กันเนี่ย คนมันจะไม่ผ่านด่านนี้กันเนี่ยแหละทุกคนไปแล้วครับ ตั้งสมาธิ ค่อยๆอย่ารีบมาก อย่า รีบมาก กระโดดเลย ไปแล้วทุกคน ไป โห มันต้องได้แล้วพวกเนี้ยโอ้ ขับรถรอบนึงไปก่อน มันง่ายๆเองทุกคน อ่าเอออ่ะไม่ได้แหละ กระโดดอ่ะ อ่ะ ไม่ผ่านด้วยเออมันไม่ checkpoint ให้เรา อือ มันผ่านแล้วเนี่ยมันไม่ checkpoint ให้เราเลยอะ เขาเริ่มรอบใหม่แล้วเราก็ไปเลย เขาเริ่มรอบใหม่แล้ว เราก็ไปแล้วครับทุกคน <coughs> เก็บเกลือ โอ้โหมันเป็นทางสั้นๆเราก็ ปึ๊บ ปึ๊บเออ โดนชนตาย ปึ๊บ กระโดดครับทุกคน กระโดดไปพร้อมๆกัน อ่ะโอเคผ่านแล้ว เฮ้ยโดนดาวไม่ได้ด้วย ไปแล้วขึ้นไปเลย กระโดดสูงๆไป ไม่ผ่านด้วย ปึ๊บปึ๊บ แต่ดาวเมื่อกี้สนุกมาดาวมา มามามา ปึ๊บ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 อย่า ไม่ checkpoint ให้เราอะ เจ้าขี้โกง ปึ๊บ จึ๊บ กระโดดไม่ได้ด้วย โอ้โหโอ้โห ย้อนกลับมาก่อนได้ไหม ปึ๊บ อ่าโอเค นี่ checkpoint ยังเออ checkpoint ได้สักที ปึ๊บ จื๊บ กระโดด กระโดด เออ ไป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  เรียบร้อย checkpoint อันนะอันนะบาย ง่ายอยู่แต่ว่า แค่เราไม่มีสมาธิ ชนดิ ปึ๊บมาแล้ว ปั่นนะปึ๊บ checkpoint ปึ๊บกระโดด แล้วโอ้โหต้องกระโดดข้ามนี่ด้วย โอ้โหมีเล่น speed เราไม่ เออ โอ้โหเปียโนเปียโนเปียโนไปไม่รอด เรียบร้อย โอ้เมื่อกี้ก็จะแบบ โดดข้ามด่านไปเลยอย่างเนี้ย นี่ก็ กระเด็น มีเพื่อนเยอะเหมือนกันนะตรงนี้ คนผ่านไม่ได้เยอะ แต่เราต้องตั้งสมาธิไงเอ้ยอย่าเพิ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ คือเราวิ่งนิดเดียวคือมัน มันรีบปั่นเลยอะ เออ อ๋อ มันเป็นขีด ต้องมาโดดตรงขาวๆเนี่ยอ้าวไม่รอดอีกชน ไปทุกคน ต้องรีบหน่อย อีกสองนาทีเออ อยู่จะตรงเนี้ยไม่ไปไหนหรอก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ มันเป็นขั้นๆนี่ไงสีดำๆอ่ะ อือหือเอาผ่านมาได้ไงวะเนี่ยตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บชน กระโดดไปเลยตรงเนี้ย ปึ๊บ เออ ไม่ผ่าน เติม เออใกล้จะผ่านแล้ว มันแรงไปอ่ะ โหแล้วมันเป็นขั้นยาวด้วยนะทุกคน ขั้นยาวมาก โอเค โอเคชนหัวแตก ชนหัวแตก ปึ๊บไปเลย ว้าวโอเค เออเดี๋ยว เราต้องไปชาร์จจากด่านที่แล้ว กระโดดไปก่อน เอ้ยไม่ต้อง โอ้โห เออผ่าน ผ่านเถอะพี่ อุตส่าห์ไปชาร์จจากด่านที่แล้ว สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งกระโดด โอเคไปแล้วก็ปื๊บปื๊บว้าวว้าว ชาร์จจากด่านที่แล้ว ไม่มาแล้วตาย ปื๊บ โอเครอดด้วยเออ โอเค เออใจเย็น นี่ไปแล้วครับปื๊บปื๊บ โอ้โห อือหือ แรง แรงตาย ก็จะถึงด่านอยู่แล้วนั่นอะ ปึ๊บ โอเคแล้วก็ย้อนกลับไปแล้วก็ ไปเลยครับ ไปเลยครับพี่ เออเฮือชน คงไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย ไปแล้วครับ โอ้โหไม่ถึง ปึ๊บ ปึ๊บไปแล้วครับกระโดด เจ็ดหกห้าสี่ สาม โอเคหมดแล้ว กลับไป สรุปมันยังไงมันก็ไม่ผ่านมันยาก แล้วเราก็จะไปกันเถอะ ให้ทุกคนดูชิวๆแล้วกัน เริ่มมาก็สนุกแล้วไปแล้ว checkpoint อีสตอย โอ้โหมาแล้ว ปึ้งปึ้งปึ้ง checkpoint มันต้องเข้ารูครับข้ามไปเลย <laughs> มันยังอยู่อยู่หน้าหน้านะอยู่หน้าหน้าของเพื่อนๆโอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห ลงไปครับดิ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 บปึ้ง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 ปึ๊บโอเค ปึ๊บ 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 โอ้โหต้องกระโดดด้วย checkpoint แล้วมา กระโดด แถวนี้ เออ แล้วมันไม่มีทางไปอ่ะ เพื่อนทุกคนนำกันไปหมดแล้ว เหลือเรานี่แหละ เพื่อนที่ตามหลังเรามา เขาจะนำเราอ่ะ ปืบ คงไม่ตาย คง คงจะไม่รอดอ่ะ ปึ๊บมาแล้วครับ ไปแล้วครับ ด่านดาวมันยากเพราะมาตรงเนี้ยมันจะกระโดดมันจะเด้งเอง โอเคมา ขยับยาก ปั่นจักรยานในโรบอก เอื้อ ตาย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 ไม่รอดไม่รอด ปึ๊บ ปึ๊บเออไม่รอด สี่นาที ให้เวลา อันน้อยนิด ตาย เอือ ชนแล้วไม่มี ชนแล้วไม่เหลือเออชน รับของรางวัลแล้ว ได้หมุน สิหมุนแล้ว เฮ้ยมีมังกรจักรยานได้ด้วย เราจะหมุนไปก่อน หกสิบเหรียญ ไป โอเค ขอจักรยาน โอ้โห มังกรจักรยาน มังกรจักรยาน โอ้โห เหมือนเดิมเลย โอ้ยซื้ออะไรอ่ะ ซื้อเนี้ยนะ โอ้โห โรบัคไม่เอา ไปแล้ว ไปไม่รอแล้ว โอเคตรงนี้มันจะกระโดดก่อน เพราะจะให้เรา เนี่ยลงมาอย่างเนี้ย เนี่ย มันกระโดดก่อนเลยอะ แต่ช่องแต่ละช่องมัน ห่างกันใช้ได้เลยเนี่ย ค่อยๆอันนี้ห่างกันมาก นี่ห่างกันมาก ปึ๊บ อ่า ยังผ่านได้อยู่ ปึ๊บ เออ ปึ๊บ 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 เล่นจนชิน อ่ะ อันนี้ยากแล้ว อีกหนึ่ง ปึ๊บ โอ้ ชน ลุ้น จื้อ หยุด มันต้องกระโดดมุมมุม อันนี้ต้องกระโดดมุมมุมเหมือนกัน ปึ๊บ โอ้โห ปั่นไม่ถึง ต้องไปชาร์จไกลๆอ่ะ โอ้โห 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 อันนี้ง่ายๆอยู่ มันไม่ค่อยห่างเยอะ อันนี้จะยากแล้ว พยายามจับหลัก จับมุมก่อน จึบ ปึ๊บ เย้ ชาร์จจากไกลๆ ปึ๊บ เออ เออ อันนี้ต้องชาร์จจากไกลๆเหมือนกัน สาม สอง หนึ่ง กระโดด โอ้โห ไม่ได้ครับ ปึ๊บ ไม่ต้องชาร์จ อันนี้ใกล้ๆ อันนี้ใกล้ๆ แต่ว่ามันจะบล็อกห่างกันนะสิ ชาร์จจากไกลๆครับ โอ้โห ชน ชนปลายมุมเลย เออ ไม่ได้ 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 ชาร์จจากไกลๆ ชาร์จจากไกลๆ ปึ๊บ มุม มุมมันอะ เออ โอเค ได้นะ ปึ๊บ โอเค ค่อยง่ายหน่อย นี่ห้ามตกเลยนะ ปึ๊บ ผ่าน yes เหลือห้าสิบห้าวิ ไปต่อ ไม่ต่อแล้ว โดน โดนเล่นแล้ว มันจะยากง่ายสลับกันไปใช่ไหมเนี่ย บางด่านก็สนุกบางด่านนี่ก็ ไปไหนพี่ เออ เออ อันนี้ก็ กิ้งจะตกเหมือนกันน่ะ ปึ๊บ โอ้โหเน่นนิดเดียวไปเลย โอ้โห โอเคจบรอบ <laughs> สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ บาย